เกิดเหตุรถชนกันแล้วถลายมาชนรถเรา ถ้าเราไม่มีประกัน คู่กรณีก็ไม่มีประกันแถมยังไม่มีเงินด้วยเนี่ย เราจะทำยังไง เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของครูเอเองค่ะ เกิดสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ค่ะ จอดติดไฟแดงอยู่คันแรกนะคะ เกิดเหตุรถชนกันกลางแยกค่ะ เกือบจะถลายมาโดนรถเรานะคะ แต่โชคดีค่ะ ที่ครูเอและครอบครัวเนี่ยปลอดภัย และก็อุ่นใจเพราะรถเราเนี่ยมีประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง แต่นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีประกันรถยนต์ล่ะ กรณีแบบนี้นะคะเพื่อนๆ รถของเราจอดอยู่เฉยๆ แล้วรถคันอื่นเนี่ยถลายมาชน ดังนั้นแบบนี้ถือว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะคะ แต่เพื่อนๆคะเคสแบบนี้นะคะ เนื่องจากเราไม่มีประกัน เราก็ต้องรอให้ประกันของคู่กรณีเนี่ยเขามาซ่อมให้ ซึ่งจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ไม่รู้ เร่งก็ไม่ได้ เพราะไม่ใช่ประกันของเราซ้ำร้ายนะคะ หากบังเอิญบังเอิญหากคู่กรณีไม่มีประกันแถมเขายังไม่มีเงินด้วยเนี่ย แบบนี้ก็จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะคะ ดังนั้นค่ะเพื่อนๆ หากใครที่ทำประกันชั้นหนึ่งไม่ไหวนะคะครูเอ๋ขอแนะนำสองบวกสามบวกราคาประหยัดค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูก หรือไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายผิดนะคะ เกิดเหตุแบบนี้ค่ะบริษัทประกันจะซ่อมรถให้กับเราทันที แล้วเขาเนี่ยค่อยไปเรียกร้องเอากับคู่กรณีเอง ซึ่งจะได้หรือไม่ได้นั้นก็เป็นเรื่องของบริษัทประกันไม่ต้องมาเดือดร้อนเราค่ะสองบวกของครูเอนะคะ เก๋งกระบะราคาเดียวกันปีละ ห้าพันห้าร้อย บาท ส่วนสามบวกเก๋งและกระบะก็ราคาเดียวกันนะคะ ปีละ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ เพื่อนๆคะ โปรดีๆแบบนี้นะคะกำลังจะปิดการขายในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกห้า นี้เท่านั้น ใครที่รถไม่มีประกัน ประกันขาดหรือกำลังจะขาดนะคะ รีบจองเพื่อรับสิทธิ์ด่วน สามารถแจ้งคุ้มครองล่วงหน้าได้ถึง เก้าสิบ วันเลยค่ะ มีประกันไว้อุ่นใจกว่า ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดง